นายวรณัฐ หนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ
นายกองเหตุพุทธศรีพงษ์พันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ
ดิฉันนางสาววิทยาลักษณ์เรืองผลนายอำเภอรัตภูมิค่ะ
ตรงหน้า ประหยัด ยกอกอ๊บ
ถอยยาวเลยครับ
อย่าตัดครับพี่อย่าตัดครับ
ลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ
ครับครับ
ประมาณนี้ครับ
น้ำเลยขึ้นไหล ระดับสูงได้สัก2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมา
เร็วนะ ถอยไม่ถอยไม่
เนี่ยก็จะแก้ปัญหาได้เนี่ยเราก็มีที่จะ ค่ะก็จะ
โอเคถอยครับถอย ถอยเลยครับถอยยาวถอยยาว ถอยยาวครับถอยยาวก่อน
นี่ใส่หน้ากากไว้
ครับครับ ถอยครับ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  ถอยนี่ครับถอยนี่ครับถอยนี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถอยยาวเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ ถอยยาวครับเปิดไงครับ เปิดยาวเลยครับเปิดยาวเลยครับขอบคุณมากครับ
ท่านนายกครับ
เปิดยาวเลยครับ
ขอให้ท่านนายก
เปิดยาวเลยครับพี่
ให้สำเร็จทุกการนะครับท่านนายก
เสือถอยยาวเลยครับเปิดทางให้ท่านเลยครับ
ภาพใดครับ
ไปครับไปครับเอาเปิดกว้างติ๊กดันไปติ๊กกว้างมาเลย
ขออนุญาตเปิดทางหน่อยครับ
ตังหน่อยครับตังหน่อย
ยาวเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ ยาวเลยครับยาวเลยครับยาวเลยครับ
ขอยาวครับขอยาวครับพี่ครับ
ถ้าเปิดยาวมันจะสะดวกกว่านะครับ
เดี๋ยวผมมีตังค์ให้พี่ โอเคโอเคครับ โอเคโอเค
มา เอาโอเค เดี๋ยว
อย่าดันครับอย่าดันครับ
ย่อครับมาข้างล่างย่อหน่อยย่อหน่อยมาย่อหน่อยย่อหน่อยครับ
ย่อหน่อยย่อหน่อย
ครับครับครับ ครับครับ
รักนายกค่ะ
นี่เลยรับภูมิสายพี่ก๊อฟมั่งไหนพี่ก๊อฟมั่ง
ยาว
ไปยาวเลยครับพี่
ครับ
ขออนุญาตเปิดทางให้ท่านนะครับ ครับ ทางครับติดต่อ
ยาว
ขออนุญาตเปิดช่องให้ท่านหน่อยครับ เปิดช่องหน่อยครับ
โอเคนะครับพอแล้วครับ
เปิดทางเลยนะครับ
พี่ถอยไปเลยครับพี่
สวัสดีนะจ๊ะ เดี๋ยวคุยกัน ผู้หญิงขอตรวจก่อนนะครับขอโทษนะอย่าเพิ่งเดินตาม
ดังนี้ค่ะ อำเภอรัตภูมิมีพื้นที่ติดกับจังหวัดสตูลและจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ 18-19 ธันวาคมที่ผ่านมาได้มีฝนตกหนักในพื้นที่ก่อให้เกิดน้ำท่วมหนักและน้ำป่าไหลหลากเต็มพื้นที่ทั้ง 5 ตำบล 63 หมู่บ้าน
เปิดให้สื่อหลักด้วยครับเปิดให้สื่อหลักด้วย
ยังคงปรากฏน้ำท่วม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมติดตามให้มา
ปรากฏน้ำท่วมหนักในพื้นที่ของตำบลควนรูและตำบลกำแพงเพชรได้มีการปิดเส้นทางสัญจร2เส้นทางคือทางหลวงหมายเลข 4 จากสงขลาไปพัทลุงและทางหลวงหมายเลข 40 ไปพัทลุงสถานการณ์คลี่คลายเปิดใช้งานสัญจรได้เรียบร้อยแล้ว ความเสียหายค่ะ ตั้งแต่เริ่มสถานการณ์มีพื้นที่เสียหายในอำเภอรัตภูมิ 100 ครัวเรือน 5,440 ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน จัดหาถุงยังชีพ น้ำดื่ม อาหารกล่องแทนของพี่น้องชาวอำเภอรัตภูมิ ขอกราบขอบพระคุณนายกรัฐมนตรีและคณะที่กรุณามาเยี่ยมเยียนพวกเราชาวอำเภอรัตภูมิในครั้งนี้ และลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่น้องชาวอำเภอรัตภูมิค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คือ คนไทยเยาวชนคนไทยด้วยกัน วันนี้ที่มาช้ามาช่วงบ่ายได้เพราะว่าวันนี้ก็มีการประชุมครม.งานทุกวันนะแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะไม่มานะยังไงก็ต้องมาให้ได้นะครับวันนี้ก็ได้รับการต้อนรับจากบรรดาผู้แทนของท่านสถานการณ์อุทกภัย นะในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแล้วนายกก็ ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ดูแลทั้งภาคอีสานภาคเหนือภาคอะไรมาแล้วล่ะ วันนี้ถึงคราวภาคใต้แล้วล่ะนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือล้านบาท30,000 กว่าได้ แล้วอนาคตก็เดินหน้าต่อไปนี่ไม่ใช่ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการน้ำเรื่องการศึกษาเรื่องต่างๆเยอะแยะหมดนะคน ได้ภูมิใจนะครับว่าเราเกิดบนแผ่นดินไทยผืนนี้แหละที่เราว่ามัน เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินการคลังเรารักษาสถานภาพตรงนี้ไว้ให้ได้ยืนยันว่าการใช้จ่ายงบประมาณมันนะการเรียนบางทีเรียน อย่างใจชอบบางทีมันหางานยาก ลองดูที่พูดนะ ว่าจังหูคิดถึงจังหูนะ นี่รู้สึกว่านายกเกิดอีสานมาคนใต้เลยนะ รักจังหูคือรักมากๆใช่ไหม แล้วรักกันหรือเปล่าจะรักพวกนี้ป่ะ นี่คนใต้ด้วยกันแล้วไปรักกันเองได้ไงใช่ไหม บรรดาสส เล่ามาอยู่กับผม แล้วฟังไป แล้วมันจะทำกันได้ไหม ว่ามันจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่านี้เมื่อกี้ก็พูดสุขขึ้นโดยเร็ว คือฝนไม่ตกใช่ไหมวันนี้มันตกไม่เลิกเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอไหว้พระไหว้ขอพรพระเนาะ นะ ขอพรแล้วพอแล้วได้เยอะแล้วนะ ตกวันละ500 มิลลิเมตรนี่ไม่ไหวแล้วมั้ง ไปด้วยเนี่ยนะเป็นพูดจากหู เดี๋ยวต้องไปหัดพูดแล้วหัดพูดมาคิดถึงจังหูเนี่ย โอเคไปไหนต่อ เดี๋ยว
ขณะที่ท่านนายกได้พบปะพวกเรา ผมสสพยงพรหมเพชรครับเป็นสสลูกพี่ของรัตภูมิ เกิดจากพระโขตกน้ำตรงนี้เลยครับ วันนี้ก็ภูมิใจเหลือเกินที่ท่านนายกให้โอกาส ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองปรบมือดังๆพี่น้องเอ้ย คณะรัฐมนตรีดร.ธนากร นะครับท่านยกเล็กท่านนี้ เราไว้ใจไหมครับ ครับนายกเล็กนายกเล็กดร.เล็กลูกศิษย์ผมอ่ะไม่เอ้ยคนเดียวขึ้นในอำเภอกะโหลกของเพื่อนผมครับตอนนี้แข็งมากครับจะดูแลในอำเภอดีนะ เพื่อในอำเภอ ดวงชะตากีโคอยู่ที่นี้ครับ วันนี้นับว่าสูงสุดสำหรับชาวอำเภอรัตภูมิที่มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าลุงครับ ท่านนายกต้อง
ที่พูดถึงของรัฐบาลนะไม่ใช่มาจากรัฐบาลนะในนามรัฐบาล สวัสดี อย่าลืมคิดถึงกันเด้อ นะเดี๋ยวกลับไปวันนี้จะคิดถึงกาคูไปจากกรุงเทพด้วย สวัสดีจ้า ตายกูมาป่ะ หลานมาหรือเปล่า ลูกหลานมาไหมเนี่ย อยู่นะ นะ ครอบครัว ขอบคุณบรรดาสสด้วยนะช่วยกันดูแลแล้วกัน นะ
ถอยครับถอยครับถอยครับ ถอยครับถอยครับถอยครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
กล้องด้านกลางนะครับ1 2 3อีกหนึ่งภาพครับเอาเข้ามาเลยครับสาธารณสุขมาเลย
คือขยับเลยนะครับไปหลังเลยนะครับ ไปหลังเลยนะครับพี่ ไปหลังเลยนะครับ
พี่ครับเดี๋ยวผมขอเปิดยาวๆนะครับจะได้ สะดวก
พี่ถอยอีกครับด้านหน้าถอยอีกครับ ด้านหน้าถอยอีกครับด้านหน้าถอยอีกครับ
ขอเปิดยาวๆตรงมุมโต๊ะนะครับ
มุมโต๊ะเลยครับมุมโต๊ะเลยครับพี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ไม่งั้นพี่เก็บภาพไม่ได้เลย
น้องไม่ได้ไหน
พี่ถอยมุมเลยครับถอย
เดี๋ยวถ่ายภาพ
เขาเรียกว่า คิดมาก นายกบอกถามว่าพี่แจกกินอะไรผัดกะเพรา นี่เลยบอกผัดกะเพราไว้ก่อน แต่รสชาติสูตรเดิมใช่ไหม สูตรเดิมสูตรทหารเลยแล้วสูตรยังไง
ผมได้เป็นสสครั้งแรกของผมมาที่นี่ครับ
ที่เรียกว่าพ่อทางซ้ายใช่ไหม
พ่อท่านคล้ายพรหมสโร พระครูวีระความปรารถนาทุกอย่าง ผมได้เป็นสสครั้งแรกของผมมาที่นี่ครับ
ที่เรียกว่าพ่อทางซ้ายใช่ไหม
พรหมสโร
พ่อทางซ้าย
พระครูวีระโสพล
ใช่ สวัสดีนะจ๊ะทุกคนนะฝากดูแลกันที่กันแล้วกันนะลูก
ครับ1 2 3 1 2 3
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
จับมือหน่อยค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
มา ขอเข้ามา
เข้ามา
นายกเข้าเลยค่ะนายอำเภอคะ
ไม่ต้องดันนะระวังนิด
ขอนายอำเภอด้วย อย่าบังครับ
ย่อลงนิดนึงนะบังกล้องนะครับ ครับ1 2 3ครับ
ได้ต่อนะคะ ได้ถ่ายรูปแล้วได้ถ่ายรูปแล้วขยับให้ถ่าย
ระวังรถจะออกขออนุญาตเปิดทางครับ
พี่หมู ไม่ได้เลยพี่หมู นายกนายกนายกไปใกล้ๆ ขออนุญาตค่ะขออนุญาต นายวงใจนายวงใจ
ตัวจริงก็ได้ครบแล้ว ปีนี้ความสุขที่สุด ขอบคุณมากเลยได้เจอลุงตู่ตัวจริง ขอบคุณค่ะ
ประทับใจนะ
ประทับใจครับ
บอลโลกจบแต่เดลินิวไม่จบ เล่นใหญ่จัดหนักกับกองทัพของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท มาลุ้นไปพร้อมกัน ไลฟ์สดๆ ในวันที่ 29 ธันวาคมนี้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 มกราคม 2566 ที่หนังสือพิมพ์ Dailynews และ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม